โอ้ยสัตว์
มาแล้วเนี่ยเจเหยื่อแล้ว
เลิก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 
เหยื่อรายที่หนึ่ง
เอาดิเหยื่อเนี่ยเหยื่อเนี่ยเหยื่อเนี่ยเหยื่อ
คุยกันครับ
ขาตาก็ได้ขาตาก็ได้
เอาเลยเอาเลยไล่เลยไล่เลยไล่เลย
มาขาตาขาตา
ไล่ไปไล่ไปไล่ไป
โอ้โหเหี้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยระเบิด
เฮ้ย
ระเบิด เอ้าทำไมกูได้
ระเบิดระเบิดกดตีทัน แมนแมนเจนแมน
ไม่ไล่เหรอ
กูได้ไป ไล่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 
กูว่ากูไหวกูไหวกูไหว
เอาบ้าชนไปให้
เอาแม็กเอาแม็ก เอาเหี้ยเอามาทำไมนี่ไงนี่ไง
อันนี้มันพุ่ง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 เอง
นี่ไง เออ เฮ้ยยิงสามดิซัดไม่ยิงสี่ว่ะ
หัวแตก นี่
แล้วกูไม่เอ๋อ
เมื่อกี้มันพุ่งเอง
ตีปูเฉย
มันพกเองนะไม่ไม่เกี่ยวนะเมื่อกี้
ต่อ ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
เน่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 
กระทิงยังไม่กระทิงยังไม่ได้ชน
บอลลอนบอลลอนบอลลอน
แต่กูหายแวบดีนะมีกระโดด
ไอ้ ที่ยืนที่ยืนสังคม แบบนี้กูไปนอนนะ
เหมือนกันเพื่อน
หมดเวลาสนุกแล้ว
<laughs> ไว้สนุกกันพรุ่งนี้
หมดเวลาให้ หมดเวลาเฮฮาแล้ว
โอ้ยคือเจ็บอีดีตอนนี้
ยีมา เฮ้ยเยอะไม่ได้กำนะกำได้บอก
ไปละไอ้เหี้ยไปละ
กำได้บอกไม่ได้กำนะ
ไม่นะ
เฮ้ย เย้แต่ว่าต้องเป็นกูอะคนตั้งเยอะ
ครับ
ก็มึงกำได้บอกไง
โยมหูก่อนเลยอะไอ้เหี้ย
โอ้แม่แม่
เรียบร้อย
โอ้ยเคไม่ต้องตามวะ
ใหญ่เคแม่งดิบว่ะ โอ้ยบาสอ่ะ
เฮ้ยไอ้ตายตาย
โอ้ ไม่ตาย
เอ อเฮีย
โคตรเท่เฮ้ยเพตาเพตาแบ็คแบ็ค
ได้ไม่ได้อ้อ
แบ็ค
โอ
อ้อ้
โอ
เพตาคิว
้ ไอเค
กูสาแฟดลงเลยด้วยเอ้าเอ้า
แต่ไอเคเอาเพลงไง
ตายตาย อ่า
เฮ้ยกี่แรงกี่แรง แต่แรงสู้เคได้หรือเปล่าโดนกอนตีตาย
เฮ้ยไอ้
โอง
ไอ้
บายน้อง
อย่าหลอดเลย เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยไอ้เคเคหลุดบ่อแล้ว โอ้ย
เว้ยเว้ย
ไม่มีใครเห็น เย้
เฮ้ยใครไปยืนเตียตรงนี้
เฮ้
ไอ้เหี้ย
ยก็อันตีเถื่อนจังอะ
เถื่อนเถื่อนเถื่อนดิ
ยีซอยจู้เหรอยีเหรอ
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
ว้าว
โคตรแรงอะไอ้เหี้ย
โอ้ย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 
พี่แมนโดนแล้ว
เรียบร้อย
อีป้อมมากันอีป้อมมากันอีป้อมมากันเพื่อน
เฮ้ย
อ้าว
โอ้ย
ล็อกอะไรอะแมนล็อกลีปะเนี่ย
เวยเสือสายตาเจ้าของ อยู่ในใจเอ้ยฟิตทำไรอะฟิต เอ๊ะเก๊กง ไรเชฟฟอร์เดคเนเกอร์เฮ้ยมีคนมา อย่างแรกต่ออย่างนั้นแหละเออ ต่อยิงไม่เข้า
ยิงเบาจังไอ้ต่อยิงเบาจัง
ต่อ ตอนนั้นไม่อยู่ไหน
อ่ายิงเบาดี
แล้วตัวจีโคตรเบาไอ้เหี้ย
ไม่ออก
อ่าเนี่ยเนี่ยจอด
โดนสตาร์โดนเดี๋ยวมังกรเผาตาย
บูด ปิดแม่ง
ตัวไว้งี้ตัวไว้
เตือนดีวะ
เกินไป แอดงงอ่ะ
ทุ่มลม
ต่อเขี้ยวภาษาเขี้ยว
ไป
เอายังเอายังพร้อมแล้วพร้อมประสานด้วยคน
มึงทำอะไรไอ้ต่อมึงทำเหี้ยอะไร
เน็ตรุด
โอ้ยเออขอบคุณ
เน็ตรุด
ขอบคุณนะ
ไอ้เด็ดหลุดกลางคัน
ขอบคุณสำหรับคำตอบ
กูเห็นกูเห็นเลย
กูขอบคุณสำหรับคำตอบ
แล้วเห็นใช่ไหม
ขอบคุณสำหรับคำตอบ
เยอะตาติดตา
อืม
อะไรเนี่ยทำไร
แมนมันหลับแล้ว
ฮะเป็นไง
ยีดเค
ไม่ต้องถามแมนทำอะไร
เต็บ อะไรอะแม่ทำเหี้ยอะไร
มันไม่ตาย
เมชินกันเหรอแม่
มันฉีดกัน เยอะ โอ้ แอด damage หายไปไหนหมดวันหลังจากที่คนเอามาเล่น support damage แม่งหายหวบเลย
เออ damage เบาสัสสัส
ที่เมื่อก่อนนะจากเมื่อก่อนที่ไล่ยิงใครก็ตายดูตอนนี้ดิ <laughs> ยิงเหมือนสกิด
หนึ่งหนึ่งใครแทบไม่ได้อะ
เออ skill เหมือนสกิดอะ
ถ้าไม่มี ulti คือแบบ
นิ่งไปเลย
ขี้หมาไอ้เหี้ย
เออ อุ้ยแบ็ค
โอ้โหโอ้โห
เห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหมดีนะไม่เดินเข้าไปเมื่อกี้เราสองคนอะ <laughs> เรายืนตั้งนานไม่โดนไม่โดนได้ไงวะ
เหี้ยเกือบแล้ว
มึงดีดออฟสัญญาได้ไงวะฮะ โอ้ยแบ็ค damage อยู่ไหน
ยิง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 
แบ็ค แบ็ค damage แบ็คยิงธนูไปทางไหนเมื่อกี้ แบ็คยิงธนูไปทางไหน
แม่งกูไม่ได้คิวอีกแล้ว
แบ็คยิงธนูไปทางไหนเมื่อกี้ เออ โอ้ท่านยีมาแล้ว
ไปด้วย
ใครใครร้องอะไรช่วยด้วยวะ ไหนอยู่ไหนแบ็ค แบ็ค damage อยู่ไหน
ไปด้วย
วิ่งอยู่แบ็คยื้อไว้แบ็คยื้อไว้
ไอ้เฮียเอ้ย
damage อยู่ไหนวะ เฮ้ยมันมันอ้อมวะ เอ้า อะไรวะ ถ่ายได้นะ
ถามกูหรือยังว่ากูจะเอาไว้ใส่ได้นะแต่ไม่ให้ใส่เลยอะ
โอ้
What the fuck ไม่ถกไม่ถามสุขภาพสักคำ
รีบรีบ รีบ ยืนเฉยๆยังดึงไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาไอ้ต่อ
เหี้ยเอ้ย
ต่อ แม็ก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 โกโก้โกโก้โกโก้
เป็นไร
ต่อต่อแม็กต่อจะตาย
เหี้ย
กูมีสมัยกูจะเก็บสมัยไว้มังกร
เอ้า
เอา เอา
แมนทำ
เอาตัวนี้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 
ทำอะไรลงไป
เอาแล้วมาชนกูนี่
เอา ยัง
เอา
สวยมาก
หมด
ไอ้
ชุ
เอา
ลมุน
เอ้ยกูกูจะ
กูเออเลย
ชุลมุนวุ่นวายอย่างวะตอนนี้ รอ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 จังหวะรอจังหวะ เอาจังหวะ นี่เป็นไงล่ะโอ้ยโอ้ยแม็ก
ถึกเกินถึกเกินไม่เอาไม่เอา
เอาเอาดิกลัวทำไมเอาไปเอาไปให้
เอาเฮียอะไร
เอา
เอา
ถึกถึกไว้ถึกไว้
โอ้
โอ
ไอ้บอกว่าเอาโดนอย่างน
้ย โอี้ ยหัวไร
ของหนึ่ง
กระทิงกระทิงอ้อมนะ
เฮ้ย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 อะไรวะน่ะโอ้ต่อโอ้ดงอัพ
เรียบร้อย
สเต็ปคุณคุณนะ
สามหนึ่งแล้ว
สเต็ปคุณ
สามหนึ่งแล้ว
ต่อ
คุณนะเมื่อกี้
โอ้ยสี่หนึ่งสี่หนึ่งไอ้แม็กไอ้เหี้ยเยอะไป
มาเร็ว
แม็กโชว์ดิโชว์ดิเป็นตะคิวดิ
อยู่
ทำได้ตัวละห้าร้อยเลย
มึงยกดิ
คนเดียวนะมาเดี๋ยวคนเดียว
เออ
นี่
โอ้ไม่ทันไอ้เหี้ย
โอ
อันตีต่ออัน้ตีอันตี
ยควายเอ้ยเชี่ย
ต่อทำไรเพื่อน
ลงมาดิ
ใจเย็นไอ้เหี้ย
เหมือนกัน ไม่เห็นวาด
รอเหมือนกันเนี่ย
วาดไม่วาดเพื่อน
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเดี๋ยวชนทิ้งให้
งงมาทำไมเนี่ย ไม่ต้องชนมันขึ้นไปนะ
<laughs> จะชนไปให้แม็กไงเมื่อกี้
ไม่ต้องไม่ต้องเนี่ย
คนมันขึ้นไปอะ
เหมือน
ไม่ต้องหวังดีไม่ต้องหวังดีก็
ไม่ต้องหวังดีไม่ต้องหวังดี
เหมือนต่อรู้อนาคตแต่เมื่อกี้ก็เลยจะชน
เดี๋ยวไปก่อนเลย
กูยกยกมือออกจาก W เลยเมื่อกี้ ยกนิ้วออกจาก W เลย
เห็นแบบ มุมอย่างนี้ด้วย
มุมอร่อย
มัน
มุมหา
เกิดอะไรขึ้นสักอย่าง
<laughs>